เจริญธรรม สำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ เรามาพบกัน ที่สภาประชาชน บริเวณสะพานชมัยมรุเชฐ มาเพื่อมาล้อมรวมพลังความดี ที่จะ ปกป้องชาติศาสตร์กษัตริย์และ ประชาชนไทย ให้ ได้รับความอยู่เย็นเป็นสุขให้พ้นจาก ทุกโทษภัยความเดือดร้อน จากนักการเมืองชั่วนะ เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขต่อสังคมประเทศชาตินะเท่าที่เราจะทำได้ ตามข้อมูลตามภูมิปัญญาที่เรามีนะ ว่าสถานการณ์ในประเทศไทยตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะ เราก็ได้พบว่า เราได้พบว่า ในประเทศไทยของเราตอนนี้นี่ประชาชนนี่มีความเดือดร้อนหลายด้านนะไม่ว่าจะเป็น นะความเดือดร้อนด้านข้าวยากหมากแพง นะ ผลผลิตนะสินค้าเกษตรราคาตกต่ำ นะ คือยกเว้นสินค้าการเกษตรแล้วทุกอย่างแพงหมดนะ มีสินค้าการเกษตรราคาถูก นะของประชาชนนอกนั้นก็แพงทั้งแผ่นดินนะชาวบ้านก็เดือดร้อนกัน นะแล้วก็กระบวนการยุติธรรมก็ถูกทำลาย นะอย่างนี้เป็นต้น เรายังมีเรื่องราวต่างๆมากมาย นะการพนันออนไลน์นะกาสิโนการบ่อนการพนันถูกกฎหมายก็จะกำลังถูกผลักดันขึ้นไป นี่ก็คือสิ่งที่เรา ได้พบเห็นว่า หายนะ ความเดือดร้อนเลวร้ายมันกำลังเกิดขึ้น อย่างมากในสังคมไทยอันนี้เป็นเพียงบางตัวอย่างแต่ที่ผ่านๆมา พวกเราก็ได้ช่วยกันต่อต้านโครงการเลวๆของนักการเมืองเลวๆนะ พฤติกรรมเลวๆของนักการเมืองเลวหลายเรื่อง นะเราก็สามารถที่จะนะต่อต้านผลเสียที่จะเกิดขึ้นกับสังคมประเทศชาติได้หลายเรื่องหลายราวนะที่เราช่วยกันคนละไม้คนละมือนะเราก็เห็นว่าการขับเคลื่อนของเรานั้นประสบความสำเร็จมาเป็นลำดับนะ ถือว่านะการขับเคลื่อนของเรา ไม่เสียชาติเกิดนะไม่เสียแรงเปล่าไม่เสียชาติเกิด เราเกิดมาในชาตินี้ในพื้นแผ่นดินไทย มีชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนไทยเป็นองค์ประกอบหลักนั้น นะก็เราไม่เสียแรงเกิดนะ ในการที่จะปกป้องคุ้มครอง นะทั้งชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนเท่าที่เราจะทำได้ นะส่งเสริมสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์นะเท่าที่เราจะทำได้ นะ เราพบว่า ปัญหาหลักๆมันเกิดจากนักการเมืองชั่ว ที่บริหารอยู่ในรัฐสภา ก็เป็นไปตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในธรรมิกสูตร เมื่อใดก็ตามที่เกิดความเลวร้ายต่างๆขึ้นในสังคม นั่น ต้นเหตุหลักความเลวร้ายที่มากๆและผุด เกิดหลายเรื่องหลายเรื่อง แก้ไม่ค่อยอยู่เอาไม่ค่อยอยู่หมายความว่ามันผุดเกิดความเลวร้ายเหลี่ยมนั่นมุมนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนั้น ต้นเหตุหลักที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ก็คือนักการเมืองชั่ว นี่คือต้นเหตุหลักเลยพระพุทธเจ้าตรัสว่านั่นแหละมีผู้บริหาร อยู่ในสภาที่มีปฏิกิริยาต่างๆกับประชาชนนั้น เขา เต็มไปด้วยความโลภโกรธหลง พลังที่เต็มไปด้วยความโลภโกรธหลงนั่นแหละที่สร้างปัญหาอย่างมากมาย เพราะนักการเมืองนั้นเป็นผู้ที่ควบคุม นโยบายในประเทศนั้น นักการเมืองในรัฐสภาจะเป็นผู้ที่ควบคุมนโยบาย นะ เป็นไงนะ อ้าวนักการเมืองก็จะเป็นผู้ที่ควบคุมนโยบายนะ ควบคุมนโยบายงบประมาณ นาบุคลากรอย่างนี้เป็นต้นนะ กฎหมายต่างๆ ก็เป็นเรื่องราวของนักการเมืองทั้งนั้นแล้วทั้งหมดนั้นก็มีผลต่อทุกคน นะมีผลต่อทุกคน ถ้านักการเมืองที่ดีมีธรรมะก็จะสร้างประโยชน์ให้กับทุกชีวิต แต่ถ้านักการเมืองไม่ดีไม่มีธรรมะ ก็สร้างผลเลวร้ายให้กับทุกชีวิต นะแล้วนักการเมืองนี่แหละเป็นผู้ที่สร้างผลเสียได้มากที่สุด ถ้าเป็นคนเลว ก็สร้างผลเสียได้มากที่สุดนะถ้าเป็นคนดีก็สร้างผลดีได้มากที่สุด นะ ฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วเราก็จะช่วยกันหาทาง นะหาทางที่จะนะกำจัดนะ พลังของนักการเมืองเลว นะส่งเสริมพลังของนักการเมืองดี นะให้นักการเมืองดีได้ทำหน้าที่นะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม นะ และจริงๆเราก็จะส่งเสริมพลังความดีของทุกภาคส่วน ไม่ใช่แต่ทางการเมืองเท่านั้นไม่ใช่แต่นักการเมืองในรัฐสภาเท่านั้นเราก็จะส่งเสริมความดีทุกภาคส่วน แต่อย่างไรก็ตาม นะ หัวใจสำคัญนั้นแน่นอนทุกภาคส่วนเราก็ทำไปเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้ แต่ในด้านของรัฐสภานี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ตอนนี้ก็คิดว่ามันเป็นโอกาสอันดี นะของประเทศไทย นะที่จะได้ช่วยกัน นะกำจัด นะพลังชั่วของนักการเมืองชั่ว นะไม่ได้ไปเข็นฆ่าชีวิตเขา แต่กำจัดพลังชั่วของเขาให้หมดฤทธิ์ไปเรื่อยๆ นะแล้วให้ นะ พลังความดีนั้นออกฤทธิ์นะให้คนทำความดีนั้นได้มีโอกาสทำสิ่งที่ดี นะได้มีพลัง มีโอกาสมีเหตุปัจจัยในการทำสิ่งที่ดี นั่นอาจจะเป็นประโยชน์สุขที่แท้จริง นะต่อสังคมประเทศชาตินะ แล้วก็คนชั่วนั้นก็ให้เขาหมดพลังไปแต่ถึงที่สุดแล้วก็ให้เขาหันกลับมาทำดี ก็จะเป็นประโยชน์ต่อ สังคมประเทศชาติและตัวเขาเองในที่สุด นั่นเป็นเป้าหมายของเรา ทีนี้การจะทำอย่างนั้นได้นะเราก็ต้องให้ปัญญานะเราก็ต้องให้ปัญญากับคนในสังคม ว่า จะดำเนินการอย่างไรนะอะไรเป็นสิ่งที่ดีที่ไม่ดี ที่เราจะดำเนินการได้ นะ สิ่งหนึ่งในการแก้ไขปัญหา ด้านเศรษฐกิจที่เป็นอยู่เอาประเด็นด้านเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ตอนนี้ นะเท่าที่อาจารย์ก็ฟังนะ ฟังในสภาที่เขาอภิปรายไม่ไว้วางใจ เรื่องนั้นเรื่องนี้เหลี่ยมนั้นมุมนี้นะ สิ่งหนึ่งก็ได้เห็นเขาพูดกันถึงเรื่องเศรษฐกิจนะ ว่าเขาจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจกันอย่างไร คือเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่าไอ้ที่ทำมาแล้วนะมัน ไม่ดีอย่างไร หรือที่เขาตอบโต้กันนั่นแหละเสนอกัน นะนักการเมืองในสภา เสนอกันว่าเศรษฐกิจก็จะแก้ปัญหากันอย่างไร นะ เขาก็แสดงความเห็นกันไป ในส่วนตัวของอาจารย์ก็พบว่านะในประสบการณ์ที่เรา อยู่ทางโลกมาแล้วก็ปฏิบัติธรรมมา คือไอ้ที่แบบโลกโลกทั่วๆไปแบบโลกียะ ทั่วๆไปเราก็ได้ทำมานะ เราก็พบว่ามันแก้ปัญหาไม่สำเร็จ นะแบบวิธีของเขาไม่ว่าฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านที่เขาเสนอวิธีแก้ปัญหาเศรษฐกิจอาจารย์ก็ไม่เห็นว่ามันจะแก้ได้ตรงไหนนะมันไม่สำเร็จหรอก นะ เพราะมันไม่ได้เข้าเป้าเข้าประเด็นที่จะสำเร็จได้ นะวิธีการที่เขาพูดทำกันก็รู้กันทั่วไป นะไม่ได้วิธีที่แปลกใหม่อะไรไม่ใช่วิธีที่สำเร็จอะไร ก็เป็นวิธีที่ล้มเหลวทั่วไปที่ใช้กันอยู่ทั่วโลก วนล้มเหลวกันอยู่อย่างนั้นเท่านั้นเองนะไม่ได้มีความหวังความสำเร็จอะไรหรอกนะเพราะเขาแก้ไม่ถูกประเด็น นะแก้ไม่ได้ถูกประเด็นในเรื่องเศรษฐกิจ นะ แต่เรานั้น ไอ้ที่แก้ไม่ถูกประเด็นเราก็เคยเป็นมาเหมือนเขานั่นแหละ ถ้าเราไม่ได้มาปฏิบัติธรรมที่ถูกตรง นะตามที่พระพุทธเจ้าสอน นะพระพุทธเจ้าพ่อครูพ่อหลวง พระโพธิสัตว์องค์ต่างๆสอนเราถ้าเราไม่ได้ฝึกฝนจริงๆ เราก็จะไม่รู้หรอกว่าการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่แท้จริงนั้นจะต้องทำอย่างไรนะก็จะไม่รู้ก็จะหลงเหมือนเขานี่แหละ เขาก็หลงเราก็เคยหลงมาแบบนี้ เรารู้ว่าแบบที่เป็นอยู่มันแก้ปัญหาไม่ได้หรอก นะแบบที่แก้ปัญหาได้ต้องเป็นแบบที่ พระพุทธเจ้าพ่อครูพ่อหลวงพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆพาเราทำแล้วเราก็ปฏิบัติจนแก้ปัญหาเศรษฐกิจของเราได้แล้ว นะ ในกองทัพธรรมเราก็แก้ปัญหาของเราได้เราจึง เห็นว่าเราแก้ได้แล้วก็ ทั้งเศรษฐกิจสังคม การเมืองเราก็แก้ได้ของเราแล้วนะเราก็จึงส่งพรรคสัมมาธิปไตยของกองทัพธรรมเรานั้นมาช่วยเหลือสังคม มาเผยแพร่ความรู้มาให้ปัญญาว่าน่าจะไปทางนี้ทำอย่างนี้ มันถึงจะแก้ปัญหาได้ไม่ว่าเศรษฐกิจสังคมการเมืองเนี่ย นะถ้าแก้ไม่ถูกต้องมันก็วนอยู่อย่างนั้นน่ะ จะเปลี่ยนคนไปเท่าไหร่เท่าไหร่ วิธีการเท่าไหร่เท่าไหร่จริงๆมันก็เป็นวิธีเดิมมันแหละแค่เปลี่ยนลีลาล้มเหลวเท่านั้นเองมัน ไอแบบโลกียะมันไม่สำเร็จหรอก พูดถึงการแก้ปัญหาเศรษฐกิจนะถ้าแบบเอาแบบ สูงสุดที่เราทำกันอยู่ตอนนี้ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสนะ เรามีสาธารณโภคีกองบุญส่วนกลางกินใช้ร่วมกันเนี่ย ในกองทัพธรรมพรรคสัมมาธิปไตยเรากองทัพธรรมเราพรรคสัมมาธิปไตยเราประสบความสำเร็จแล้ว ในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม นะเราไม่ได้เป็นปัญหาอะไร นะแม้ไม่มาช่วยใครก็เอาตัวเองรอด เพราะอะไร นะผมจะนำเรียนตรงนี้แล้วก็จะนำเรียนว่าถ้า นะนักการเมืองหรือทุกภาคส่วน ในสังคมไทยภาคส่วนใดก็แล้วแต่ นะถ้ามีความเข้าใจแล้วเอาไปประยุกต์ใช้ ไม่ต้องเข้มข้นขนาดกองทัพธรรมหรอกนะไม่ต้องเข้มข้นขนาดกองทัพธรรมหรือพรรคสัมมาธิปไตยเราหรอกนะแต่ให้มีทิศทางเดียวกันใช่ไหม นี่แค่มีทิศทางใกล้เคียงกันมาทิศทางมาตามนี้ละไม่ต้องได้เท่าทั้งหมดก็ได้ ก็จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ไปเป็นลำดับลำดับนะเศรษฐกิจนะสังคมการเมืองก็จะแก้ปัญหาได้เพราะเรานั้นแก้ปัญหาของเราได้แล้ว พูดถึงจริงๆแล้วการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยเอาอย่างนี้ก่อนก็แล้วกันนะ ว่าผมจะนำเรียนว่าในสังคมเนี่ยจะทำยังไงก็แล้วกันนะเอาแบบนี้ก่อนส่วนทางของเรานี่แก้ได้เรียบร้อยแล้วนะ แต่ผมเล่าของเราคร่าวๆกันแล้วกันเนาะ ที่กองทัพธรรมพรรคสัมมาธิปไตยเราทำเนี่ย นะเศรษฐกิจของเราเป็นอย่างไร เศรษฐกิจของเรานั้นเราใช้ต้นทุนที่ต่ำที่สุดแต่ผลิตของกินของใช้บริการที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตให้ได้สูงที่สุด นี่คือเศรษฐกิจของเรานะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยต้องต้นทุนต่ำที่สุดแล้วก็ได้ผลผลิตที่สูงที่สุดแต่กินน้อยใช้น้อยที่สุดเท่าที่แข็งแรงที่สุด เรียกว่าอยู่อย่างประหยัดกินน้อยใช้น้อยที่สุดเท่าที่แข็งแรงที่สุดเท่าที่ไม่เบียดเบียน ไม่ลำบากไม่เดือดร้อน นะแล้วเก็บไว้เท่าที่ไม่ฝืดเคืองที่เหลือก็เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่น นี่คือเศรษฐกิจของเราเป็นเช่นนี้ แล้วเอาประเด็นที่ว่า เอ๊ะ แล้วเราจะมีต้นทุนต่ำที่สุดได้อย่างไร ทำอย่างไรเราจะต้นทุนต่ำที่สุดแต่ได้ผลผลิตสูงที่สุด ผลผลิตที่เป็นประโยชน์เราต้องต้นทุนต่ำที่สุด แล้วก็ได้ผลผลิตที่เป็นประโยชน์นั้นสูงที่สุด เรียกว่าประโยชน์สูงประหยัดสุด นะ ก็เริ่มตั้งแต่ค่าแรงนะเราเริ่มตั้งแต่ค่าแรงของพวกเรานะทุกคนก็มาเสียสละทำงานฟรีพวกเรานะนี่ต้นทุนต่ำที่สุดเลยใช่ไหม ทุกคนมาเสียสละทำงานฟรีนะกองทัพธรรมเราพรรคสัมมาธิปไตยเรานะทุกคนเสียสละทำงานฟรีต้นทุนเราจึงต่ำที่สุดเรื่องค่าแรงนี่คืออย่างหนึ่งนะแล้วเราจะพูดว่าแล้วทำไมเราถึง มาทำงานฟรีกันได้และเราก็มีความซื่อสัตย์เสียสละโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ผู้บริหารมาจนถึงสมาชิกผู้บริหารยิ่งต้องมีความซื่อสัตย์เสียสละมากอ้าวสมาชิกก็ภาคเพียรปฏิบัติตามกันไป นะพอมีความซื่อสัตย์เสียสละเนี่ยนะ ก็ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆงบประมาณต่างๆที่เรามี งบประมาณต่างๆที่เรามีเราก็เอาไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆใช่ไหมที่จะมาผลิตเอาละแรงงานเราก็เสียสละแรงงานฟรีกันทั้งหมดวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนั้นเราก็นะเอามาใช้นั้นทุกคนมีความซื่อสัตย์นะ ทุกคนโดยเฉพาะผู้บริหารเป็นหลักเลยที่จะบริหารงบประมาณต่างๆมีความซื่อสัตย์นะพยายามลดโลภโกรธหลงไปเป็นลำดับนะก็มีความซื่อสัตย์เสียสละอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นการใช้จ่ายงบประมาณต่างๆนั้นนะผู้บริหารที่บริหารเป็นหลักอยู่ นะ บริหารก็เหมือนกับนักการเมืองทั่วไปนั่นแหละที่บริหารบ้านเมืองนั่นแหละเพียงแต่เราบริหารหมู่กลุ่ม นะถ้าผู้บริหารมีความซื่อสัตย์ นะผู้บริหารมีความซื่อสัตย์เสียสละอย่างแท้จริงก็ไม่มีเงินทอนใช่ไหม นี่แหละไม่มีเงินทอน <laughs> ไม่มีเงินทอนที่จะเข้าส่วนตัวนะไม่มีสินบนไม่มีเงินทอนเข้าส่วนตัวทำให้เรานั้นนะซื้อสินค้าบริการต่างๆอย่างราคาถูกที่สุดเพราะไม่ได้ยักยอกเข้าส่วนตัวนี่คือภาพรวมของเรานะเพราะฉะนั้นต้นทุนต่างๆจึงต่ำ นะแล้วก็มาใช้ร่วมกันเป็นสาธารณโภคี มาใช้ร่วมกันเป็นสาธารณโภคีกองบุญส่วนกลางกินใช้ร่วมกันนะ การที่เรามีของกินของใช้บริการต่างๆนั้นเป็นสมบัติส่วนกลางกินใช้ร่วมกันเป็นหลักนั้นน่ะมันทำให้ประโยชน์สูงประหยัดสุดเช่น นะครัวของเราเนี่ยนะ ครัวของเราในชุมชนของเราเนี่ยมีครัวเดียวแต่กินกันทั้งชุมชนเลยเช่นชุมชนมี100 คนเราก็มีครัวเดียวใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้นนะเรามีครัวหลักครัวเดียว <laughs> มากินใช้ร่วมกันอย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าเป็นครอบครัวทั่วไปเป็นไง100ครอบครัวก็100ครัวใช่ไหม มันก็จะใช้ครัวเยอะใช่ไหมอุปกรณ์ครัวก็จะเยอะอย่างนี้เป็นต้นยกตัวอย่างนะอันนี้เรา100ครอบครัวก็มีครัวหลักครัวเดียวอย่างนี้เป็นต้นนะส่วนครัวย่อยบางท่านจะมีบ้างของตัวเองว่าไปเล็กๆน้อยๆอะไรก็ว่าไปแต่มีครัวหลักของตัวเองครัวเดียวมันก็จะประหยัด อย่างอื่นๆก็ในย่าเดียวกันถ้ามีการใช้ร่วมกันเนี่ยมันจะประหยัดที่สุด นะประโยชน์สูงประหยัดสุด นี่คือต้นทุนต่ำ แล้วทุกคนก็ช่วยกันคิดนะว่า การสร้างผลผลิตของเราอาหารยาวิธีดูแลสุขภาพเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยสิ่งจำเป็นต่างๆต่อชีวิตปัจจัยสี่ปัจจัยเสริมต่างๆสินค้าบริการของเรานั้นทำอย่างไรต้นทุนมันจึงจะต่ำที่สุดแล้วก็เกิดประโยชน์สูงที่สุดอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่เราทำให้ต้นทุนเราต่ำนะแล้วทีนี้ก็แต่ละคนก็ฝึกฝนตัวเองให้นะอยู่อย่างประณีตประหยัดกินน้อยใช้น้อยที่สุดเท่าที่จะไม่ฝืดเคือง แต่เก็บไว้ก็เก็บไว้น้อยที่สุดเท่าที่จะ ดำเนินกิจกรรมการงานไปได้โดยไม่ขัดสนไม่ยากไม่ลำบากเกินไปไม่ฝืดเคืองเกินไปนะอย่างนี้เป็นต้นที่เหลือก็เกื้อกูลช่วยเหลือสังคม นี่คือเศรษฐกิจที่เราประสบความสำเร็จนะ เราเชื่อว่านี่คือเศรษฐกิจที่ดีที่สุดในโลก ผู้ที่มาสัมผัสสัมพันธ์กับเราก็จะได้ของดีราคาถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจ สินค้าบริการที่ดี ราคาถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจมีราคาต่ำกว่าท้องตลาดเท่าทุนต่ำกว่าทุนแจกฟรีอย่างนี้เป็นต้นนะนี่ก็คือคนก็จะได้ต้นทุนถูก ได้ของที่เป็นประโยชน์ในราคาถูกหรือได้ฟรีต้นทุนของชีวิตของท่านเหล่านั้นก็จะต่ำ พอต้นทุนในการดำรงชีวิตต่ำก็สามารถที่จะไปผลิตสินค้าบริการของตัวเองภายใต้ต้นทุนต่ำพอต้นทุนต่ำก็ไม่ต้องไปขายแพงนะได้ผลผลิตขึ้นมาที่ดีก็ไม่ต้องไปขายแพงนะแต่ผลิตได้เยอะต้นทุนต่ำแต่ผลิตได้เยอะก็สามารถขายถูกได้ก็จะขายได้ง่ายก็จะมีทุนมาหมุนดำรงชีวิตให้พอเพียง มีความเป็นอยู่อย่างประหยัดเรียบง่าย นะฝึกลดละสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยหรือไม่จำเป็นต่อชีวิตไปเป็นลำดับอย่างนี้เป็นต้นนะชีวิตอยู่กับสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตเป็นหลักเท่านี้ชีวิตก็อยู่ได้นี่เรียกว่าอยู่กันแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะก็อยู่กันอย่างนี้ขยันผลิตสิ่งที่เป็นประโยชน์นะอยู่อย่างประณีตประหยัดนะมันก็พอนะจำหน่ายจ่ายแจกก็แบบมีน้ำใจ นะ ต่ำกว่าท้องตลาดเท่าทุนต่ำกว่าทุนแจกฟรีอย่างนี้เป็นต้นก็ไปรอดและคนก็อยู่ในสังคมของคนดีมีน้ำใจที่เกื้อกูลกันช่วยเหลือกันอย่างนี้เป็นต้น หัวใจสำคัญของการทำแบบนี้ได้คืออะไร หัวใจสำคัญของการทำแบบนี้ได้นั้นนักการเมืองที่บริหารหมู่กลุ่มอยู่ นักการเมืองที่บริหารหมู่กลุ่มอยู่โดยเฉพาะ นักการเมืองที่เป็นแกนหลักที่บริหารหมู่กลุ่มอยู่ก็คือผู้ที่บริหารส่วนหลักที่บริหารอยู่ส่วนบนที่บริหารสมาชิกอยู่นั้นนะก็จะต้องทำตามที่พระพุทธเจ้าตรัส หัวใจจะอยู่ตรงนี้จะต้องทำตามที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ในโขมัทุสสูตร นะก็คือต้องละ ราคะโทสะโมหะได้ นะไปเป็นลำดับก็ลดละเลิกราคะโทสะโมหะได้หัวใจสำคัญคือผู้บริหารที่อยู่ระดับบนนี่แหละนะที่จะบริหารสมาชิกอยู่นั้น จะต้องปฏิบัติธรรมตามที่พระพุทธเจ้าสอนต้องละราคะโทสะโมหะได้อย่างแท้จริง ถ้าละราคะโทสะโมหะไม่ได้เนี่ยเราต้องละได้มากกว่าสมาชิกด้วยนะ ต้องเป็นหลักเลยต้องละได้มากกว่าสมาชิกสมาชิกก็ภาคเพียรลดละเลิกราคะโทสะโมหะก็คือความโลภโกรธหลงไปเป็นลำดับนั่นเองแล้วมันจะเกิดสิ่งนี้ได้นะเดี๋ยวเรามาฟังในโขมทุสสูตรก่อนแล้วอาจารย์จะขยายรายละเอียดนี้เพิ่ม จะขยายรายละเอียดนี้เพิ่มแล้วจะประยุกต์ใช้ในสังคมไทยเราได้ พอประยุกต์ใช้ได้ก็จะรู้ว่าเราจะไปกันยังไงทิศทางของสังคมไทยของเราจะไปอย่างไรนะถ้าเราไม่มีความรู้ที่ถูกต้องทิศทางมันก็เป๋พอมันเป๋มันจะวนอยู่ในการแก้ปัญหาไม่สำเร็จนะมันจะวนอยู่อย่างนั้นนะอย่างนี้เป็นต้นนะเอาเรามาดูในโขมทุสสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่15นะตั้งแต่ข้อที่724เป็นต้นไปนะ724สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนิคมชื่อว่าโขมัทุสะของเจ้าสากยะในแคว้นสักกะ ครั้งนั้นเวลาเช้า นะพระผู้มีพระภาคทรงนุ่งแล้วทรงถือบาตรและจีวร เสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังโขมัทุสนิคม สมัยนั้นพราหมณ์และคฤหบดีชาวโขมัทุสนิคมประชุมกันอยู่ในสภา นะด้วยกรณียกิจบางอย่างและฝนกำลังตกประปราย ก็คือนักการเมืองชาวโขมัทุสนิคมนั่นแหละกำลังประชุมอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรนะพระเจ้าเดินเข้าไปในสภาเลยนะเดินเข้าไปในสภาเลยนะหลายท่านบอกว่าโอ้ยธรรมะไม่น่าจะมายุ่งเกี่ยวกับการเมือง นะนักธรรมะมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองทำไมนะ ธรรมะนั่นแหละควรจะเกี่ยวข้องกับการเมืองอย่างยิ่ง เพราะธรรมะแท้ๆนั่นแหละที่จะช่วยแก้ปัญหาการเมืองใช่ไหม ธรรมะแท้ๆเท่านั้นที่จะแก้ปัญหาการเมืองเลวที่สร้างความเลวร้ายให้กับสังคมประเทศชาติได้ ผู้ที่เป็นตัวอย่างของการนำธรรมะเข้าไปสู่ในการเมืองก็คือพระพุทธเจ้า เดินเข้าไปยังสภาผู้แทนราษฎรของนะโขมัทุสนิคมเลยนะเข้าไปหานักการเมืองเลยนะเข้าไปแล้วเข้าไปทำอะไรทีนี้เข้าไปแล้วเป็นยังไง ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเสด็จเข้าไปยังสภานั้น พราหมณ์และคฤหบดีชาวโขมัทุสนิคมได้เห็นพระผู้มีพระภาคเสด็จมาแต่ไกลครั้นแล้ว ได้กล่าวคำนี้ว่าคนพวกไหนชื่อว่าสมณะโล้นและคนพวกไหนรู้จักธรรมของสภา ก็แปลว่านักการเมืองชาวโขมัทุสนิคมเนี่ยดูถูกพระพุทธเจ้าก่อนเลยนะโอ้ยสมณะโล้นไม่รู้เรื่องการบริหารในสภาการบริหารบ้านเมืองล็อกว่างั้นนะต้องเขาเท่านั้นรู้เขาว่างั้นนะเขาเท่านั้นต้องนักการเมืองที่บริหารอยู่ในสภาเท่านั้นที่รู้ดูถูกพระพุทธเจ้าก่อนเลยนะโอ้โหเอาอย่างนี้เลยนะก็เหมือนกับทุกวันนี้แหละเขาดูถูกนักธรรมะว่าบริหารสังคมบริหารบ้านเมืองไม่เป็นใช่ไหม เขาก็ดูถูกไปนะเขาหารู้ไม่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยบำเพ็ญ20อสงไขยเศษแสนกัปเก่งที่สุดในการบริหารบ้านเมืองจนกษัตริย์หรือว่าโอ้โหนักการเมืองเมืองต่างๆในยุคนั้นนะเคารพพระพุทธเจ้าเชื่อฟังพระพุทธเจ้าเลยนะผู้บริหารบ้านเมืองที่มีปัญญาล้วนเชื่อฟังพระพุทธเจ้าทั้งนั้นนะอย่างนี้เป็นต้น นับล้านปีไม่ถ้วนนับไม่ถ้วนรอบที่ท่านบำเพ็ญมานะขนาดเราเรียนรู้ตามท่านแล้วเอามาปฏิบัติตามเราก็ยังบริหารชุมชนของเราหมู่กลุ่มของเราชุมชนของเราอย่างอยู่เย็นเป็นสุขตามที่พระเจ้าสอนได้นะเราก็ไม่ได้มีปัญหา